สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2567 ครับ บรรยากาศในช่วงเที่ยงนะฮะขณะนี้เวลา 12:35 นาทีครับ เรามาอยู่ที่บางซื่อนะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนกันเลยทีเดียวครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปรอรับชมรถไฟขบวนต่างๆ กันที่สถานีชุมทางบางซื่อกันนะครับ เปิดคลิปมาก็เด็ดเลยครับขบวนรถพิเศษที่ 1012 นะ โอ้โห ผ่านชุมทางบางซื่อครับ ขณะนี้เวลา 13:17 นาทีครับขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 211211 ปลายทางตะพานหิน ออกบางซื่อครับอัลสตอม 4119 ปิดท้ายด้วยบทพ5นะครับรถโบกี้ชั้นโทและสัมภาระนะ
โอ้ยต้อมกับต้อม
ซึ่งในขณะนี้ขบวนรถพิเศษสินค้าขบวนที่ 986 986 จากสุไหงโกลกครับกำลังทำขบวนเข้าสู่ชุมทางบางซื่อในชานชาลาที่ 2 นะ ต้อมกับต้อมนะครับ อัลสตอม 4135 ครับ ท้ายครับปิดท้ายด้วยบพห1116 986 ถึงบางซื่อครับ ตอนนี้ขบวนรถพิเศษสินค้าขบวนที่ 986 ถึงบางซื่อแล้วนะครับ ขบวนนี้รับส่งเฉพาะสินค้าเท่านั้นนะ อันนี้บพหเลขสวยนะครับ คู่ 1 คู่ 2 นะ 1122 นี่ก็กำลังนำสินค้า ลงจากตู้นะครับ จอดนานหน่อยนะครับที่บางซื่อเพราะว่าสินค้าจะลงเยอะมากนะ นี่ก็จอดครับจอดโหลดสินค้าลง เวลา 13:30 น.ครับขบวนรถเข้าสู่ชุมทางบางซื่อชานชาลาที่ 3 เป็นขบวนรถสินค้าขบวนที่6 เป็นขบวนสินค้าขบวนที่ 726 นะครับ 726 ต้นทางจากย่านรับส่งสินค้าท่าม่วงสากุสีนารายณ์ ปลายทางกัวตะเข้ไอซีดีลาดกระบังครับ วันนี้ริ้วหลากสีเลยนะ อัสตัม 4213 สินค้า 2 แบบมาเจอกันนะครับ สินค้าที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์ กับสินค้าหีบห่อวัตถุนะครับใส่ตู้รถโดยสารนะ ยาวๆเลยนะครับเคลื่อนผ่านบางซื่อนะ คันสุดท้ายครับขบวน 726 นะ ปิดท้ายด้วยบทต 535027 ครับ 726 ผ่านบางซื่อ ขณะนี้เวลา 13:37 นาทีครับ ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 202 202 จากพิษณุโลกถึงบางซื่อ วันนี้ก่อนเวลา 5 นาทีนะครับ โอ้โห รถแรงนะครับ GEA นะขวัญใจแอดมินนะรู้จักยี่ห้อนี้นะครับ 4529 ขณะนี้เวลา 13:45 นาทีนะครับ มีขบวนรถวิ่งตามหลัง ขบวน 202 มานะ โอ้โห เป็นขบวนรถพิเศษขบวนที่ 1013 ครับ ต้นทางจากธนบุรีปลายทาง มักกะสันนะครับ GEA 4523 นะ เมื่อกี้เราเจอ 1012 ครับ นี่เราเจอ 1013 บชส.ใหม่มากเลยนะ โอ้โห สวยงามครับบชส 1081 โอ้โห ประตูเนี่ยยังนี้อยู่เลยนะ 1286 ครับ อันนี้เลขยังไม่ติดเลย มาที่ชุมทางบางซื่อนะครับ ใหม่มากนะ 3 บชสนะครับ ซึ่ง เป็นสุขาระบบปิดหมดเลยนะ เวลา 13:50 น.ครับ ขบวน 1013 จากธนบุรียังจอดอยู่นะครับ โดยในขณะนี้ที่ชานชาลาที่ 3 ขบวนรถ พิเศษขบวนที่ 1011 ต้นทางจากกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางย่าน LD พหลโยธินนะครับ นี่เที่ยวกลับนะ วิ่งเข้าชุมทางบางซื่อGEA กับ GEA นะ จอดนะครับ จอดนะ และในตอนนี้ค่อยๆเคลื่อนออกแล้วนะครับ พ่วงบนอปมาด้วยนะ แล้วก็ชั้น 3 แอร์นะครับ เร่งเลยฮะ เร่งเลย เดี๋ยวชั้น 3 แอร์นะ โอ้โห โอ้โห ไปอย่างไวครับ แรงสุดๆครับ ผ่านไปแล้วฮะขบวน 1011 1011 ครับ มึนแล้วรถเยอะเกิน ไปแล้วนะขบวน 1013 ครับธนบุรีมักกะสัน เคลื่อนออกชุมทางบางซื่อครับ ขณะนี้เวลา 13:57 นาทีครับ ขับรถเข้าสู่ชุมทางบางซื่อชานชาลาที่ 2 เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 234 234 จากสุรินทร์วันนี้ก่อนเวลา 5 นาทีครับ 4539 ขณะนี้เวลา 14:04 นาทีครับได้เวลาปล่อยขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 234 234 จากสุรินทร์ออกจากชุมทางบางซื่อครับออกจากชุมทางบางซื่อแล้วรับส่งผู้โดยสารที่สามเสนในสายต่อไปครับคลิปนี้นี่ GEA เน้นๆเลยนะ ถูกใจเลยนะครับ คันสุดท้ายครับบทพ.หมายเลข 1นะครับ พักจากรถไฟมาดูรถเมล์กันดีกว่านะครับสาย 5 นะ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางจักรวรรดินะ ตัวแรงเลยนะ โอ้ และ 67 นะครับ รถเสมียนเซ็นทรัลพระราม 3 นะ ขณะนี้ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่ชุมทางบางซื่อชานชาลาที่ 3 เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 207 207 ปลายทางนครสวรรค์ครับ เข้า 14:30 ก่อนเวลา 2 นาทีนะ โอ้โหผู้โดยสารนี่เต็มเลยนะครับ วันนี้เย็นวันศุกร์นะครับ เดินทางกลับบ้านกัน อัลสตอม 4130
โปรดทราบขณะนี้ได้เวลาทางสถานีบางซื่อได้การปล่อยขบวนรถธรรมดา207กรุงเทพปลายทางนครสวรรค์ออกจากบางซื่อนะครับ ออกจากบางซื่อแล้วอยู่รับส่งผู้โดยสารดอนเมืองสู่สถานีต่อไปครับ
ในเวลาปล่อยขบวน 207 ครับ 207 ไปทางนครสวรรค์ออกบางซื่อ ไปจากบางซื่อแล้วเราส่งผู้โดยสารที่สถานีดอนเมืองรังสิตเป็นสถานีต่อไปครับ ตามเวลาเลยนะออก 14:34 207 207 ปลายทางนครสวรรค์ออกจากบางซื่อแล้วครับ ขบวนสุดท้ายของคลิปนี้นะ วันนี้ขบวนรถไฟเยอะมากๆเลยนะครับแถมทั้ง เยอะแล้วก็ยังพิเศษมากๆเลยนะครับแต่ละขบวนนะหวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านชอบใจคลิปนี้กันนะครับฝากกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดแจ้งเตือนเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปที่แอดมินจะได้ลงครับสำหรับคลิปนี้จากลากันไปก่อนครับแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ